ก่อนจะถึงวันนั้นนั้น วันที่เรามีชัย
ก่อนถึงวันฟ้าใสใส เอาหัวใจมารวมกัน
เสียงกลองดังตึงตังตึงตังเสียงกลองดังตึงตังตึงตัง เรารวมลั่นกลองรบรบ ครบแดงทั้งแผ่นดิน
เราผู้กล้ายังไม่สิ้น อาธรรมมึงได้ยินไหม
วันเสาร์ ที่ ยี่สิบเก้า ทางแกนนำนปช จะแบ่งภารกิจ เป็นสามจุด ที่จะประชุมแกนนำ เป็นภารกิจลับ และก็จะแถลง รายละเอียดขั้นตอนต่างๆให้ทราบกันต่อไป วันเสาร์ที่ ห้า เมษายน ให้พี่น้องนปชแดงทั้งแผ่นดิน ได้เก็บของเตรียมพร้อม เราจะนัดเคลื่อนพลใหญ่ทั้งประเทศพร้อมๆกัน ซึ่งจุดหมาย จะเป็นกรุงเทพมหานครหรือพื้นที่ใดจะประกาศให้ทราบต่อไป
เจอคนใจดำช้ำจนสุดช้ำแต่ความเป็นธรรมไม่มีเลย แดงรวมเคลื่อนพลแต่ความเข้มข้นมากกว่าเคยแตกหักกันไปเลยลั่นกลองรบสู้กับมัน
ก่อนจะถึงวันนั้นนั้น วันที่เรามีชัย
รวมพลังก้าวไปไป รวมหัวใจเป็นหนึ่งเดียว
และไม่มีวันที่พวกเราจะถดถอย และไม่มีวันที่พวกเราจะน้อยใจ จับมือกันไปร่วมต่อสู้กันต่อไป หนทางข้างหน้ามีจุดยืนและความหมาย ลันกลองคราวนี้มีผู้คนพร้อมขึ้นมากมายขอความเป็นธรรมความเท่าเทียมที่ในเมืองไทย
เราลันกองรบลันคราวนี้เป็นครั้งสุดท้ายเสียงกลองดังเพิ่มพลังหญิงชาย
ขอเพียงแค่ความเป็นธรรม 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 ขอเพียงแค่ความเป็นธรรม